พาไปดูรถก่อนนะครับ ก่อนที่จะเจอ หัวหน้าทีมนะครับ เริ่มจาก คันนี้ เริ่มจากฝั่งนี้ก่อน Super S นะครับ อ่า คันนี้นะครับ สีเทา Super S เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ Job Montri Montri Diesel นะครับ นี่ ตอนนี้บรรยากาศในอู่นี่นะครับ เจอเจ้าตัวแล้ว ยังยังยังไม่ทักดีกว่า ให้ดูรถให้ดูให้ดูบรรยากาศรถไปก่อน มา สวัสดีครับ สวัสดีครับแจ็คเป็นไง สบายดีไหม
สวัสดีครับผม
นะเจอของห้าบ่อยมากเลย
ใช่
อ่ะ วันนี้นะครับ ก็แนะนำตัวก่อน
ผมแจ็ค Montri Diesel ครับผมก็เป็นพี่ชายของ Job Montri Diesel ครับผม
ครับ โอเคนะครับหลายคนรู้จักอยู่แล้วนะครับ ดูทำเสียงหล่อเวลาเข้ากล้องทีไรเราเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยอ่ะ ปกติหลังไมค์ไม่ใช่มันต้องแบบโอ้โหพี่อย่างงู้นนี่นะนะเสียงดังพอเข้ากล้องปุ๊บเสียงหล่อมาอ๋อเป็นหน้าที่
<laughs> อ่า อันนั้นเป็นหน้าที่อันนั้นเป็นหน้าที่
อ๋อโอเคโอเคอ่ะ Souped Up ปีนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างอ่าขอความคิดเห็นเกี่ยวกับ ความเคลื่อนไหวในวงการก่อน ส่วนตัวแจ็ครู้สึกว่าเป็นไงคึกคักอะไรยังไงบ้าง
คึกคักมากเพราะว่าตอนนี้เท่าที่รู้มาก็ยอดรถน่าจะประมาณสักสามร้อยกว่าคัน
ครับ อืมครับ
ผมว่ามันน่าจะ ผมว่าถือว่าเป็นปีที่คึกคักที่สุดเลยเพราะว่าเอ่อด้านสเปค เฟรมรุ่นซูเปอร์แม็กครับทั้งเบนซินและดีเซลก็รถเยอะแล้วที่ที่น่าจะเป็นน่าจะรถเยอะอีกครั้งก็คือเป็นทุกหน้ายาว
อืม ครับ
เท่าที่รู้มาก็เกือบสิบนะถ้าเท่าที่รู้มา
อืม เรียกได้ว่าปีนี้ สนุกแน่นอนเนาะ
สนุกสนุกสนุกมาก
โอเค ความพร้อมนะครับสำหรับทาง Montri Diesel เอง
เอ่อตอนนี้ก็ เอฟ ห้า Pro นี่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วพร้อมสองคัน
ครับผม
ส่วนเฟรมคันนี้ก็เป็นเฟรมคันใหม่ที่เพิ่งไปวิ่งมาได้ ได้ได้อันดับสองงานอีซูซุเลสปิริตที่ผ่านมามาแบบแบบเพิ่งลงพื้นเลยคันนี้
อ่า
อ่าตอนนี้ก็คือเรามีการ หลังจาก test เนี่ยเราก็เลยมีการรื้อเครื่อง
ครับ
คือเครื่องอะไม่ได้เป็นอะไร
ครับ
แต่รื้อมาเช็คมาก่อนที่จะสู่งานใหญ่รื้อมาตรวจสอบทีว่ามันมีหลังจากเราวิ่งไปแต่ละ run ทั้งการ test ช่วงล่างแล้วอะไรแล้วว่าเครื่องมีปัญหาอะไรไหมระบบภายในเป็นอะไรไหมก็เลยไปรื้อออกมาค่อนข้างรื้อมาเช็ค
อื มก็เอาเป็นว่าเขาเรียกว่าเช็คความเรียบร้อยว่างั้นเถอะความสมบูรณ์นะ
ใช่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 ครับ
แล้วเป็นไงบ้างครับคันสำหรับคันนี้เลย
ถ้าถามผมคันนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมตอนนี้
คันนี้ก็ก็ตอนนี้ประมาณสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ละ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เมื่อวันเมื่อวันที่ไปแข่งงานอีซูซุเลสปิริตก็คือว่า เราเราเพิ่งลงพื้นเลย
ครับ
run ที่วิ่งที่ได้ที่สองก็คือเป็นเป็น run ที่สามที่วิ่งเต็มที่อะครับ
ครับ
ทีนี้รถมันก็ค่อนข้างที่จะตรงแล้วคันนี้คือคือคือค่อนข้างมีความมั่นใจว่า ว่าจะเร็วสถิติน้องฟ้าคันเดิมแน่นอน
ครับผม
ครับผม
อื มก็เรียกได้ว่าเขาเรียกเป็นไฮไลท์ของปีนี้ไหมคันนี้พูดถึง
คันนี้คันนี้ก็คือน่าจะเป็นไฮไลท์ของปีนี้ของของประจำอู่เลย
อ่าไฮไลท์ประจำอู่เหมือนกันนะสำหรับคันนี้
ใช่ครับเป็นเฟรมของของก็คือสปอนเซอร์หลักก็คือเป็น เอช วาย ดี
อ่า
ครับผม
อืมโอเค เวลาที่คาดหวังนะครับแจ็คสำหรับคันนี้เนี่ยคันสีบอลเนี่ย คาดหวังไว้แค่ไหนครับสำหรับการแข่งขันจริงๆเจ็ดกลาง
เจ็ดกลาง ครับผมแน่นอน
มีแน่นอนต้องมีแน่
ก็คือเราหวังหวังไว้แต่มันก็ดูด้วยว่าความสมบูรณ์แล้วก็ ก็ก็โอกาสในวันนั้นนะครับแต่โดยส่วนตัวแล้วการพัฒนาจากเฟรมคันเก่า เราก็ค่อนข้างที่จะหวังไว้ตรงที่ที่ที่เลขนั้นเลย
ๆคันนี้มีอะไรแตกต่างจากน้องฟ้าบ้างครับ
chromoly ทั้งคัน
chromoly ทั้งคัน อืมของน้องฟ้านี่ยังจะเป็นเหล็ก
ใช่อันนี้ chromoly ยันยันยันช่วงล่างเลยยันหลายๆอย่างส่วนใหญ่จะเป็น chromoly ทั้งหมด
ก็คือ chromoly ทุกอย่างเลยเนาะเรียกได้ว่าลดน้ำหนักไล่เบากันเลย
ใช่
นะครับแล้วอย่างเครื่องนะครับแจ็ค step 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 เดียวกับคันน้องฟ้าป่ะครับ
คือเครื่องอ่ะตอนที่เราไปลองที่งานแข่งอ่ะมันจะเป็นเครื่องตัวที่ที่น้องฟ้าใช้วิ่งเมื่อปีที่แล้วครับที่วิ่งเจ็ดเก้า
ครับ
แล้วก็ประมาณแล้วก็มาวิ่งที่เลดอัพเจ็ดแปดเราก็เลยเอาเครื่องตัวเนี้ย มันในการ test ไปก่อนก็คือเครื่องยังไม่ได้เป็น
อ่า
step เต็มที่ที่นครชัยไว้
อ๋อโอเคเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ โอเค ความคาดหวังนะครับสำหรับคันนี้
คาดหวังก็อันดับแรกคือผ่านไปที่บุรีรัมย์ก่อน
อ่า
แล้วก็อันดับสองก็คือไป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 แลกเวลาที่นั่นเลย
ครับแลกไปที่นู่นเลยเป็นไงติดไงก็ต้องมีต้องเห็นนะ
ใช่ครับ ทีนี้ผมว่ามันถ้าเป็นรุ่น Super Max ก็เด็บหน้ายาวมีประมาณ เกือบสิบคันแล้ว
ครับ
แล้วก็จะเป็นรวมกับ Super Max Diesel เอเบนซินอีกผมคิดว่าหนึ่งในสิบปีนี้ก็ก็ต้องตัวโกงเลย
ครับ ตัวโก่งเหมือนกันเนาะ
อ่าใช่
ลุ้นกันเหมือนกัน
ใช่
โอเคเดี๋ยวก่อนจะไปเจาะลึกอีกคันหนึ่งน้องฟ้าเดี๋ยวเรามาดูรุ่นเล็กก่อน
ได้ครับ
นะครับอ่าเริ่มจากคันไหนดีรุ่นเล็กสุดนะครับ
อ่าเอฟ ห้า Pro ครับ
เอฟ ห้าห้า ก่อนเลยมามาเดี๋ยวแจ็คพาไปดูเลย
ของก็คือคันนี้
เอฟ ห้าห้า Pro นะครับคันนี้
ใช่ครับคันนี้ก็คือเป็นถ้าเพื่อนๆเคยที่ติดตามอู่จ็อบจริงๆจะเป็นคันของ Super S ซึ่งเป็นคันสีชมพู
ครับผม
แต่ปัจจุบันเนี่ยก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนเพื่อให้เป็นคู่แฝดกับทางทางนู้น
อ๋อ
ทางเฟรมใหม่ก็เลยเปลี่ยนเป็นสีบรอนซ์แล้วก็มีการทำใหม่ทั้งหมด แล้วก็ตี
ครับ
roll bar เพิ่มอะไรเพิ่มก็คันนี้ก็เพิ่งไปวิ่งเมื่องานอีซูซุเหมือนกัน
ครับผม
ก็เวลาก็เร็วที่สุดในรุ่น
เร็วที่สุดในรุ่น
ก็คือคือ
อืม
อี ที ในวันนั้นนะคันนี้ก็วิ่งคันนี้ อี ที ในวันนั้นวิ่งเก้า
วิ่งเก้าแล้ว
ใช่ครับ
โอ้ยไม่ธรรมดาเลย เอฟ ห้าห้า
วันนั้นวันนั้นเป็นรอบที่ชิงไฟ สิบจุดหนึ่ง อะครับ
งั้นก็สำหรับคันนี้ความคาดหวังก็คือไปแน่นอนยังไงก็เข้า ชัวร์ไหมฟันธงให้หน่อยฟันธงให้หน่อย
เท่าเท่าที่รู้คืออย่างนี้ครับถ้าถามผมผมก็มั่นใจว่าไป
อ่า
แต่ด้วยยอดรถที่เมื่อวานรู้มาประมาณยี่สิบเก้าคัน ก็ต้องเต็มที่กันหน่อย
<laughs> ตัวโกงอย่างที่บอกนะ
แต่คันนี้ แต่คันนี้ก็ก็ก็ค่อนข้างที่จะมีลุ้นเข้าไปครับ
อื มแล้วคันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเอ่อมีการขยับจากปีที่แล้วยังไงบ้างครับ
คันนี้ขยับจากปีที่แล้วยังไงก็
นอกจากเปลี่ยนสี
ร้อยเป็นสีก็จะเป็นช่วงล่างแล้วก็ระบบเครื่องยนต์แล้วก็ระบบเทอร์โบ
ครับ อ่า
แต่ว่า Souped Up เนี่ยเขาจะใช้เป็นยาง drag radial
ครับ
เดี๋ยวคันนี้ก็ต้องใส่รางที่เล็กลงแล้วก็ต้องมีการเซตใหม่
ครับผม
แต่คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
อ่า ก็สบายว่างั้นเถอะ
ก็ค่อนข้างที่สบายคันนี้คือคือตั้งลำรอแล้วคันนี้คือค่อนข้างที่จะสมบูรณ์
อ่า แล้วคันนี้ใครขับครับ
จ็อบขับ
ก็ก็เป็น Job เหมือนเดิมนะครับยังไงก็มั่นชัวร์อยู่แล้วนะ
ใช่ครับใช่
ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่จ็อบจ็อบขับอยู่แล้ว
Job นี่โอเคแจ๋วอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวรอฝากติดตามชมด้วยนะครับสำหรับรุ่น เอฟ ห้า นะครับ
เอฟห้า
เอฟ ห้า โอเค มาคันต่อไปครับ
ครับผมคันต่อไปก็จะเป็นโบใหญ่เกสซิ่ง
โบใหญ่เกียร์ซิ่ง
ใช่ครับคันนี้ก็จะเป็นรถผมเอง
อ่า อ่า อันนี้เป็นรถของแจ็คเอง ใครขับครับคันนี้
จ็อบเหมือนเดิม
Job เหมือนกัน ก็คือ Job ตัวขับเลย
ใช่ครับ
คนเดียวเลยปะในอู่
เอ่อมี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 
เหมือนได้ข่าวว่าเมื่อเหมือนได้ข่าวว่ามีการเล่นเกมด้วย
เดี๋ยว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 จะไปบอกว่าว่าเป็นแค่ไหน
นี่เออเห็นเออเห็นไหนไม่งั้นเดี๋ยวผู้ท่านผู้ชมบางคนที่ติดตามอยู่ก็ตอนนี้ในเพจของแจ็ค
อ่าตีละครั้งอ่ะ
Montri เขาเล่นเกมกันอยู่ด้วยนะเราเห็นแว่วๆอยู่นะครับ
อ่า
ว่าใครจะเป็นคนขับอีกคนหนึ่งอ่ะคันนี้แหละครับรายละเอียดยังไงบ้างเอ่ย
คันนี้จริงๆแล้วก็คือเคยทำเวลาไว้ดีสุดแปดจุดเจ็ดแต่เราอ่าแต่เราก็ก็ก็หลังจากเราก็เก็บรถไปผมก็ไม่ค่อยได้ออกซ้อมเท่าไหร่
แปดจุดเจ็ดอ่าฮะ ครับ
แต่มาช่วงหลังก็เริ่มมาจับแล้วก็คิดว่ารถรุ่นนี้ก็เยอะเหมือนกันเท่าที่รู้มาล่าสุดก็รู้สึกว่าจะสามสิบกว่าคัน
อืม อืม
แล้วก็ตัดค่อนข้างเหลือน้อย
ครับ
ก็คันนี้ก็ต้องลุ้นเต็มที่หน่อยแต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด
มีอุปสรรคแค่ไหนไหมครับสำหรับปีนี้สำหรับคันนี้ครับ มีอุปสรรคไหมการทำเครื่องการทำอะไรเอาไปต่อกรกับอู่อื่น
จริงๆแล้วคือด้านเราเราจะไม่ค่อยได้วิ่งเราจะไม่ค่อยใช้เครื่องเปลืองเท่าไหร่
ครับ
แต่ว่าอุปสรรคของคันนี้ก็คือว่ารถรุ่นนี้ช่วงนี้มีการแข่งขันมันค่อนข้างสูงอะพี่
ครับ
ด้วย body รถด้วยหลายๆอย่างทุกคนก็พัฒนากันหมด
ครับ
มันทำให้รถ weight weight รุ่นเนี้ยมันมีเวลาที่ใกล้เคียงกันหมด
อืม
ผมคิดว่าใครที่ผ่านไปบุรีรัมย์รุ่นนี้ได้มันโคตรเจ๋งเลยแล้วก็การผ่านการตัดตัวไปเนี่ยผมคิดว่าเวลาเนี่ยน่าจะเป็นที่แบบจุดหลังกันเลยอะวัดกันที่จุดหลังเลย
จุดหลังอย่างเดียว
จุดหลังอย่างเดียวเลยครับ
ยังไงตอนนี้เวลาต้องใกล้เคียงกันมากอยู่แล้วนะ
คือแปดมีแน่นอนแต่คือจุดหลังคือผมผมว่าเป็นทศนิยมจุดหลังเลยอะ
อ่า ครับผม
วัดกันลักษณะนั้นเลยคือผมว่ารุ่นนี้คือน่าจะมันสุดอะ
อืม อ่า
มันมากรุ่นนี้ครับ
น่าจะมันมากเลยนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เวลามีคาดหวังไหมสำหรับตัวนี้ว่าจะดีกว่าเดิมแค่ไหนประมาณที่อยากได้เลยตัวเลขที่อยากได้
จริงๆ จริงๆอะเท่าที่ผมคำนวณไว้นะพี่ผมคิดว่าถ้าเกิดผ่านไปบุรีรัมย์ได้นะผมว่าแปดห้านี่ยังปิ่มเลย
อืม
ผมว่าน่าจะต้องมีประมาณผมว่าแปดสี่ปลอดภัยอะ
อ่า ต้องมีแปดต้นเอาอย่างนี้ดีกว่าแปดต้นนี้ได้ไปแน่
ซึ่ง คือเอาต้องว่าอ่าใช่เพราะตอนนี้คือคือรถเยอะมากรุ่นนี้รถเยอะมากแล้วก็แบบว่าคนก็คือมันเหมือนเป็นเหมือนเฟรมเล็กๆเลยอะ
ๆ ครับ
อุปกรณ์ทุกอย่างเหมือนเฟรมหมดแค่มันอยู่ในแคสซีเหมือนเดิม
อืม อ
แล้วผมืก็คิดว่าปีเนี้ยลุ้นกันคือคือถ้าถามผมนะมองตัวเต็งรุ่นเนี้ยว่าใครจะได้ไปได้ไปผมว่าอยู่ที่ความพร้อมแล้วและจังหวะมากกว่าผมว่าแต่ละสุแต่ละอู่นั้นแม่งสูสีกันหมดเลยตอนนี้
ม อืมสูสีเนาะ
ใช่ครับ
เอ่อหวั่นไหมอย่างนี้ดีกว่าถามก่อนกลัวไหมอย่างนี้ดีกว่าอ่ากลัวไหม
คือคือเอาง่ายๆนะพี่
อ่า
รถอู่จ็อบเนี่ยส่งทั้งหมดห้าคัน
ครับ
ไอ้คันนี้คือลุ้นที่สุดแหละ
ลุ้นลุ้นที่สุดหมายถึงว่า
คือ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 มันสูสีจัดอะพี่
อ๋อ
มันสูสีจัดแต่เราอ่ะคือเราก็หวังอยู่แล้วส่งเนี่ยเราก็ได้ทำให้ดีที่สุด
อ่าอ่าอ่า ครับผม ครับ
เราก็พยายามเน้นที่สุด แต่ครั้นี้คือคือคือนักคอมเขามีการคิดมีอะไรหลาย ๆ อย่างไว้แล้ว
อืม
คิดว่าน่าจะได้ลองเร็วๆนะ
อืมก็เรียกได้ว่าตอนนี้ก็ทำทั้งทั้งนักคอมแจ็คจ๊อบช่วยกันเลย
จอบครับ ตอนนี้คือคือจริงๆนะเนี่ยเขาจะ
ประสานกันเลย
เอ่อจะอยู่ที่บางบัวทอง
ครับ
แต่ทาง Job เนี่ยก็คือทุกอย่างอะไรทุกอย่างทำที่ปรึกษาทุกอย่างก็คือจะมาจากนักคอมโดยตรงนั่นแหละ
ครับ
เพราะ Job ก็คือเป็นลูกเขยเขาก็เหมือนลูกของเขา แต่ล่าสุดเนี่ยก่อนถึงงานใหญ่เนี่ยเนี่ยอย่างวันนี้เดี๋ยวนักคอมก็มา เขาก็จะมานอนที่บ้านนี่เลยอย่างล่าสุดงานอีซูเนี่ยเรามีสี่คัน เขาก็มาช่วยที่บ้านเนี่ยมาค้างที่นี่เลยประมาณสิบวัน
ครับ ครับผม
ก็มาช่วยเต็มที่
โอ้ยโอเคโอเคโอ้แต่ละคันที่ top top ทั้งนั้นเลยหัวแถวตลอดเลยไม่ธรรมดาโอเคมาคันต่อไปเลยครับเดี๋ยวพาให้ Job อ่าให้แจ็คพาไปดูนะครับ อ่างาน Souped Up นะครับสิบเอ่อ สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้านะครับเดือนนี้แล้ว เดี๋ยวเวลาไม่ถึงสองอาทิตย์นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูคันนู้นก่อนดีกว่า
อ่าพาไปดูข้างหลังก่อน โอเคก่อนจะมาดูคันใหญ่เดี๋ยวพาไปดูอีกคันหนึ่งเป็น เอฟ ห้า เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
เอฟ ห้า เหมือนกันนะครับนี่โอ้โห รถเต็มอู่หมดมอทรงมอไซค์
พี่พี่เช็คเช็คเสียงหน่อย
นี่ สีเหลือง พาไปชมสดๆเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวขอถ่ายทอดสดแป๊บหนึ่ง
อันนี้ก็จะเป็น อ่า
โอเคมาต่อที่คันนี้ครับ
จะเป็น เอฟ ห้า
คันนี้ เอฟ ห้า
ใช่ครับคันนี้ถ้าเกิดทุกคนจำได้ก็คือเป็นรถคันแรกของซูเปอร์เอส
อ๋อเป็นคันแรกของ Super S เลยนะครับ
อ่าคันนี้ก็พอใช้มามากมายสร้างสถิติมามากมายเลยครับ
อืม
มากมากมายเลย
ล่าถ้วยมาเยอะมากเลยคันนี้
เรา อันนี้ก็ ก็เป็นแชมป์รายการใหญ่ค่อนข้างที่จะเยอะ
แต่คันนี้ไม่ใช่ Job ขับแล้ว
ไม่ใช่ครับ
อ่าเป็นนักเป็นตัวขับคนใหม่
ใช่ครับ
นะครับก็เดี๋ยวมารอดูอีกทีหนึ่งนะอ่า
รอดูว่าว่าว่าจะเป็นใคร แต่คนนี้คือผมก็นักขับคนใหม่นี่ก็ก็เป็นเด็กๆเลย
แน่นะ เป็นเด็กเลย
ค่อนข้างที่จะให้ให้ให้ก็คือ คือให้โอกาสเขาแล้วก็พยายามดันมันเด็กคนนี้มีค่อนข้างมีพรสวรรค์
ครับ
ครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามชมคันนี้ก็ใหม่หมดก็คือทำ roll bar ใหม่
เนี่ยสายเห็นไหมสายดันเด็กใหม่อย่างเงี้ยแจ็คก็ถนัดอยู่แล้วนะ
ทำช่วงล่างใหม่ <laughs> ก็ roll bar แล้วอะไรคันนี้ก็ค่อนข้างพร้อมนะครับ
ครับ อืมสเต็ปเครื่องเหรอครับคันนี้
สเต็ปเครื่องนี่ก็คือจะมีการ up เครื่องใหม่ เป็นสเต็ปที่ที่เหมือนกับกับกับซูเปอร์เอคันเทา
อืม อ๋อก็คือเหมือนกัน
เหมือนกัน
เหมือนกันอ่าที่เหลืออยู่ที่เดิม
แต่คันนี้ถ้าถามผมนะ คันนี้มันจะเร็วกว่าคันคันนู้นอยู่แล้ว
เร็วคันนู้นเพราะอะไรครับ
คือด้วยสรีระคือคันนี้ที่วิ่งมาคือคนติดตามคือคันนี้คันนี้มันจะค่อนข้างที่จะ จะเหมือนว่า Job มันเข้ามือง่ายมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
คันนี้ค่อนข้างที่จะเวลามันก็ค่อนข้างดีแต่ แต่ว่า weight ก็คือคนขับใหม่ก็ต้องดูก่อนว่าคนขับเราปรับเข้ากับตัวรถได้แค่ไหน
ครับ
ครับผม
อืมโอเคคันนี้แหละครับหวังเวลาเหมือนกันไหม
คันนี้หวังเข้ารอบก็หวังเวลาเลย
หวังเวลาเหมือนกัน
เพราะคันนี้ก็เหมือนเหมือนกับคันนู้นทุกอย่าง
อืม
ก็ทุกอย่างก็คือคือทั้งเทอร์โบทั้งช่วงล่างทั้งทุกอย่างครับ ก็หวังว่าให้ให้ติดเข้าไปบุรีรัมย์ครับผม
อ่า อืมน่ะมีท่านผู้ชมแอบแซวด้วยอุตส่าห์ถ่ายไม่ให้เห็นมอไซค์แล้วเขาบอกว่าดีมข้างหลังทำอะไรบ้างครับ <laughs> แหม่
<laughs> อันนั้นรถลูกน้องเขาทำเล่นไง
เออทำเล่นกันนะ
ตอนนี้คือตอนนี้คือจริงๆ Job ก็ทำ พี ซี เอ็กซ์ ด้วย แต่ตอนนี้ก็คือมุ่งงานใหญ่ก่อนหยุดก่อน
อ่า ครับ
ตอนนี้ก็คือทำที่จะลง Souped Up อย่างเดียวเลย
อ๋อโอเคโอเค
ครับครับผม
อ่ะเนี่ยคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ
ครับผม
นี่ก็เรียกได้ว่า เอาทุกอย่างเลย สายรถยนต์รถเก๋งกระบะมอไซค์มีหมดนะครับ
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นเกสซิ่งที่เขามาทำ body กับทางเราทางเราก็รับทำ body ด้วย
รับทำ body ด้วย
ใช่ครับ
อ๋อคันสีเหลืองนี่เนาะ
ใช่ครับคันนี้ก็จะเป็นงาน
เหมือนกัน
body ก็จะเป็นเด็กข้างหลังก็คือจะมีชุดหนึ่งก็คือดูแลโดยจัน คนชื่อจันที่ผมพยายามพูดไปว่า
อ๋อ
body by จันอะไรเงี้ย
อ๋อ body by จัน
คนใช่ครับเด็กคนนี้ค่อนข้างเก่ง
อืมโอเคแจ๋วเลยนะครับเขาบอกว่าท่านผู้ชมบอกว่า
ค่อนข้างเก่งมาก ครับผม
ชอบเวลาพี่เขาบอกลายมากๆครับท่าเขาเท่มากเป็นเอกลักษณ์มากนะฮะ คุณเอบอกว่าเชียร์อยู่นะครับอู่นี้อ่ามานะครับ
จริงจริง
มันเป็นสไตล์ของเขาเลยนะท่าเชียร์เวลาท่าเวลาท่าบอกลายเขาจะหน้าเคร่งเครียดเลยเท่มากเลย
จริงๆไม่ได้สนใจอะไรพี่เอาให้ลายตรงก่อน
อ๋อเอาละเอาให้ลายเป็นตรงก่อน
ก็มาคันนี้เลยแล้วกัน
มีท่านผู้ชมถามว่ารับทำสีไหม
ทับรับทำครับ
รับทำเหมือนกันรับทำหมดเลย
แต่จริงๆจริงๆเราก็ ก็ต้องต้องก็รับทำครับแต่เราก็ไม่ได้โปรโมทว่าเราทำมาเท่าไหร่
เรียกได้ว่าเข้าเอารถเข้ามาเนี่ยครบวงจรเลยว่างั้นเถอะอย่างนี้ดีกว่า
จริงๆแล้วผมจะมีน้าอยู่เป็นอู่สีใหญ่อยู่แล้วอู่ประกันใหญ่เขาก็รับอยู่แล้วครับผมเป็นเครือญาติกันรับอยู่
ครับ อืม อ่า อ๋อก็อยู่ในเครือๆกันหมดเลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
มาคราวนี้มาต่อมาต่อที่อีกหนึ่งคันนะครับนี่คันนี้เคยสร้าง ประวัติศาสตร์ให้เราแล้วนะครับน้องฟ้าเขาเรียกว่าน้องฟ้าใช่ไหม
คันนี้ก็คือด้วยด้วยเฟรมมาประมาณสักสี่ปีแล้ว
ครับผม
แล้วก็ตอนนั้นเราจะเป็นอีซูตัวเก่า
อ่าใช่
ตอนนี้เราก็ใช้มานานแล้วก็มีการบำรุงรักษาใหม่จะมีการเก็บรายละเอียดใหม่แล้วก็เปลี่ยน
อ่าฮะ
body ให้เขาหน่อย
อ่าใช่ใช่ใช่จำได้ว่ามีคันเดียวเลยที่ที่เป็นตัวเก่า
ต้องดูแลรักษาเขานิดนึง ใช่ใช่
ตอนนี้อัปเกรดแล้ว
ครับเก็บ
เปลี่ยนหน้าใหม่แล้วหล่อกว่าเดิมด้วย
ใช่แล้วเก็บรายละเอียดตัวโครงใหม่หมดแล้วช่วงล่างก็ใหม่หมด
อ๋อโอเคแล้วคันนี้ยังไงบ้างครับขอรายละเอียดหน่อยทำอะไรเพิ่มกับ
คันนี้
นอกจากนอกเหนือจากปีที่แล้วบ้างครับ
คันนี้น้ำหนักน่าจะลดลงจากเดิมประมาณสักสักสักเกือบร้อยโล
โอ้
จากที่วิ่งของเก่าคันนี้ก็ทุกคนก็ทุกคนค่อนข้างจะรู้ว่า
อ่าครับผม
อ่า signature ประจำตัวก็คือว่าถ้าพูดถึงคันนี้นะครับ ก็เป็นโบเดียว โบเดียว เป็นเฟรมโบเดียวคันเดียวครับคันแรกที่วิ่งเจ็ดหรือได้
ครับผม อ่า
ที่เมื่องาน Souped Up ก็คือวิ่งเจ็ดจุดเก้าแล้วก็
ครับผม
on ที่สิบ overall
อ่า
ก็คือคันนี้เลย
โอออนที่สิบเลยนี่ถือว่าโอ้โหเลยไปยืนตำแหน่งยืนโพเดียมมาแล้วนะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ธรรมดาเลยบอกได้เลยนะครับคันนี้
และคันนี้ก็คือตอนเนี้ย คือตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะลุ้นอยู่ คือถามว่าทันไม่ทัน แต่อาจจะอาจจะอาจจะไม่ได้ซ้อมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
อดเลย
คือเวลาเวลาเวลาซ้อมอาจจะน้อย
อืม
แต่คันนี้ที่พิเศษสุดก็คือว่าจริง ๆ รุ่น Super Max เนี่ย กติกา Souped Up เนี่ยเขาให้ขับได้สองคัน
ครับผม
แต่ด้วย Job เนี่ยขับรถในอู่เนี่ยตอนนี้คือแน่ๆคือสามสี่คันแล้ว
อ่ามันหลายหลายคันนะเนาะอ่าฮะ
อ่าแล้วก็จะมีขับรถให้กับอ่า Eleven Racing Shop ก็คือเหตุของของ เอช วี บี ประมาณสักสามสี่คัน
ครับผม
ทีนี้เวลาขับมันก็เลยหลายคัน เราก็เลยด้วยที่ว่า Job ก็ทำเองด้วย แล้วก็ประกอบเครื่องเองแล้วก็ดูแลทุกอย่างเอง
ครับ
ตัวนักคอมกับตัว Job ก็คิดว่ามันค่อนข้างที่จะหนักไป ตอนหลังเราก็คือทีแรกเราจะให้ขับสายทำเฟรมทั้งคู่
อืม ครับ
ตอนหลังก็คือนักคอมก็คือแบบว่าอยากนึกสนุกอะไรเข้ามาก็แบบว่าก็เลยไปดึงพี่สงสิงห์ทองงามมา
อืม
ซึ่งทุกคนน่าจะรู้จักดี
ครับผม
ครับผมก็ดึงเข้ามาเพื่อให้ขับ คือขับเนี่ยถามว่าคาดหวังเราก็คาดหวังที่จะหลุดไปบุรีรัมย์นะ
ครับ
แต่ด้วยพี่สงเราก็อยากให้เขามามากลับมา คือผมก็คิดว่าเขาก็น่าจะเป็นหนึ่งในตำนานของเมืองไทยเหมือนกันแหละ ก็เหมือนให้เขากลับเข้ามาชิมในวงการ
อืม
drag ทางหลังที่ไปอยู่ circuit ซะส่วนใหญ่
ครับผม
คิดว่ากลับมามันคงจะสร้างสีสันให้กับวงการได้ไม่น้อย
อ่าเรียกว่าขุดตำนานดีกว่านะขุดตำนานขึ้นมาครับ
คุณตำนานเลยเอาคนแก่มาทรมานเล่น
เอาคนแก่มาทรมานเล่นแหม
ใช่ใช่
แหมโอเคนะครับคันนี้ เครื่องถ้าสมมุติว่าอย่างตอนนี้อย่างพวกเบนซินเนี่ยรุ่นใหญ่เขาไปพันกว่าม้าเนี่ย ดีเซลเครื่องเรากี่ม้าครับ
จริงๆแล้วเนี่ย
อยากทราบเหมือนกัน
ถ้าไม่มีแก๊สก็ประมาณสักแปดร้อยฝาถึงเก้าร้อยฝา
ก็เรียกได้ว่าเกือบเกือบแต่พันเหมือนกัน
เกือบเกือบแต่พันแต่ถ้ามีแก๊สในพันฝาแน่นอน
อ๋อถ้ามีแก๊สพันกว่าแน่นอนนะครับ
ใช่ใช่แต่เวลาเราจูนกันส่วนใหญ่ เราจะไม่ค่อยยิง ไม่ใช่ใช้ใช้แก๊สจูนกันสักเท่าไหร่
อ่า
ครับผม
อืม
ตอนนี้ก็ช่วงล่างทุกอย่างก็ไอ้ตรงที่เปลี่ยนไปก็จะเป็น chromoly ทั้งหมด
อ่าฮะก็อัปเกรดขึ้นมาอีกเนาะจากของเดิมให้มันเป็น chromoly
ก็พยายาม ใช่ ก็ดูแลรักษานิดนึง
อืม
แล้วก็ body ก็จะเป็นหนึ่งจุดเก้า
ครับผม
แล้วก็งานไฟเบอร์อะไรเงี้ยครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะ
ครับ
จะจะ ถามว่าตอนนี้มันโอเคก็ตอนนี้คือเดินระบบไฟแล้ว
อ่าฮะครับ
คิดว่าภายในภายในอาทิตย์นี้จะติดเครื่องแล้ว ติดเครื่องก็น่าจะ
ครับ
test ประมาณต้นอาทิตย์พอดีเลย test คงจะได้มีการ test สักทีสองทีครับ
ครับ
แล้วก็เข้าไปแข่งในการ Souped Up เลย
เรียกว่าก็ช่วงอาทิตย์หน้าน่าจะแน่นสนามละรถแข่งเนาะ
แน่นสนามแต่คันคันนี้คือคือคงไม่มีอะไรแล้วคันนี้มันตรงละ
มี ครับผม
คันใหม่ของ เอช วี บี คงจะไม่มีรายละเอียดอะไรมากมาย
มีคนถามมาบอกว่าทำไมพี่แจ็คถึงนิยมใช้เทอร์โบเดี่ยวครับอ่ามีเหตุผลไหม
คืออย่างนี้ครับ เริ่มแรกเนี่ย เราก็ต้องบอกว่าการที่วิ่งเจ็ดเนี่ย
ครับ
ก็มีคนเขาทำไปแล้ว ก็มีหลายคันที่ทำไปแล้ว เป็นโบคู่
ครับผม
เราเองเราก็อยากจะมี signature ประจำตัวก็เลยอยากให้ให้มันทำสามารถได้โบเดี่ยวเราวิ่งเจ็ดได้ และอีกอย่างข้อดีของโบเดี่ยวคือว่า boost มันไม่เยอะพี่
ครับ
เครื่องมันเลยไม่ค่อยช้ำเราเลยไม่ค่อยใช้เครื่องเยอะ
อ
ด้วยด้วยรถที่แบบลักษณะที่ว่ารถรถเฟรมคันฟ้าเนี่ยถ้าทุกคนรู้ดีก็เป็นการดูแลของพวกผมกันเอง
ืม
ผมพวกผม support กันเอาเอง
ครับ
ผมก็คงจะไม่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 แลกเครื่องจนเกินไปครับ เพราะต้นทุนการทำเครื่องมันค่อนข้างสูง
ครับผม
แล้วเราก็อยากจะพิสูจน์ว่าเออว่า การที่วิ่งโบเดียว boost ไม่จำเป็นต้องเยอะ มันก็พอวิ่งในเวลาดีได้ พอเกาะกับเขาได้
อ
เราก็เลยืเราก็เลยทำมา
ม
แต่ถ้าถ้าถาม feel ก็คือว่า มัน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 ถ้าถามจริงๆความแรงมันก็คงคู่โบคู่ไม่ได้พี่เพราะกำลังอัด
อืม
boost ที่ไปปุ๊บเครื่องไปได้มันต้องเร็วไปอยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งปีนี้จริง ๆแล้วเนี่ยทีแรกที่ผมประกาศว่าผมผมมาจะเอาเฟรมแบบนี้ขึ้นเป็นโบเดียว
ครับ
แต่ณปัจจุบันเนี่ยนะคอมบอกว่าไหนๆคือจะเอาไปทั้งทีก็ต้องเอาให้ให้มันให้มันสู้ให้ได้ไปเลย ก็เลยตอนนี้คือเป็นโบคู่แล้ว
อืม
ถ้าเห็นก็คือเทอร์โบเนี่ยครับ
อ่าเดี๋ยวให้แจ็คพาไปดูนะครับ
เทอร์โบ
ขอบคุณซ้อมมุกมากบอกว่าสุดยอดมากค่ะ คุณผมก็รู้อะไรก็ใช่ใช่ปะเขาบอกว่าความคิดสุดยอดอ่ะอ่าให้แจ็คพาไปดูโอเคแจ็คอธิบายเลยครับ
อันนี้ก็จะเป็นเทอร์โบ
ครับ
เทอร์โบคู่
เทอร์โบคู่
คือตัวนี้คือเดินระบบเสร็จหมดแล้ว ท่ออะไรเสร็จหมดแล้ว
ครับผม
วันนี้ก็คือถ้าเกิดช่างสายไฟเสร็จปุ๊บไม่มีปัญหาอะไรก็คิดว่าวันสองวันน่าจะได้ติดเครื่อง
อืม
นี่ก็เก็บแต่เทอร์โบคันนี้สองคันจะไม่เหมือนกัน
ครับผม
อันนี้นะข้อหมอก็คิดมาใหม่อีกทีนึง อยู่ที่ว่า
ก็เรียกว่าเขาเรียกว่าไม่เขาเรียกนะคอมก็ไม่หยุดอยู่กับที่เลยก็คิดคิดคิดขึ้นมาใหม่คิดไอเดียขึ้นมาใหม่
ไม่ โอ้ไม่เขาเขาเขาไม่เคยหยุดอยู่กับที่แล้วนะ
ครับ
เขาชอบลองเขาชอบทำนู่นทำนี่เพื่อพัฒนาในส่วนที่นี่ไป ก็ถือก็ถือว่าก็ต้องยอมรับในความเก่งของเขา
อ๋อ ครับผม
ช่วยพวกผมได้เยอะจริงๆแล้วนะก็เหมือนแบบอูจ็อบก็เหมือนอูเขาอะ
อ่า อ่า
ณตอนนี้จริง นี่ก็มาช่วยทุกวันเหมือนกันครับเดี๋ยวก็มา
ครับผม อืมโหนี่ขนาดอยู่ในแค่อู่เดียวนะครับเห็นรถเฟรม
ใช่ครับ
จอดเรียงกันอย่างเงี้ยแค่นี้ก็ตื่นเต้นแล้วคิดดูถึงวันงานจริงๆจะเป็นยังไง
จริงๆแล้วจริงๆแล้วเนี่ย ปีปีนี้ครับ
ครับ
ก็คงปลายปีน่าจะเห็นหน้ายาวจากทางอู่
อืม
เพราะว่ามีคนมาทำแล้วแล้วก็มี
เนี่ยก็กำลังจะถามเลยว่าไม่มีโปรเจกต์ทำหน้ายาวเขาเหรอ
อ๋อมีแน่นอนครับ
อ๋อมีแน่นอนนะ
จริงๆแล้วเราจะทำภายในปีนี้แหละแต่พอดี ทาง เอช วาย บี เขามาทำก่อน
ครับผม
มาทำเราก็เลยทำเฟรมก็คือว่าเฟรมวันนี้มันค่อนข้างที่จะแบบว่าเป็นเฟรมรุ่นแรกๆที่เสร็จมาเลย
ครับ
เราก็เลยอยากจะเอาเฟรมตัวนี้พัฒนาเป็นเฟรมอีกคันหนึ่งเพื่อให้มันเร็วกว่าเดิมเราก็เลยไปเน้นที่เฟรมคันนู้นแต่ทีนี้ตอนนี้เห็นก็หน้ายาวมีเยอะก็ก็นึกเสียดายเหมือนกันว่าน่าน่าจะทำตั้งแต่ทีแรก
อืม ครับผม เนาะโอ้โหหน้ายาวเป็น
ใช่ครับแอบเสียดาย
ประเทศไทยนี่จะเป็นประเทศแห่งแห่งเมืองแดกแล้วเนี่ยตอนนี้
ยังไงก็ก็ก็รอแป๊บหนึ่งทางเรามีแน่นอนหน้ายาว
ครับผม
ด้านด้านส่วนตัวตอนนี้คุยรายละเอียดกันเรียบร้อยแล้ว
ครับ
คิดว่าหลังซูเปอร์ก็คงจะมีการเริ่มกันแล้ว
อ่า ครับผม อ่าเดี๋ยวรอติดตามชมนะเห็นไหมปีหน้าขนาดปีนี้ยังสนุกขนาดนี้ปีหน้าจะยิ่งสนุกขนาดไหนไม่ใช่ปีหน้าสิปลายปีแล้วเนาะเดี๋ยวปลายปีก็
ปลายปีปลายปี
Souped Up สองพันสิบเจ็ดแล้ว
ใช่ครับ
โอ้โหคราวนี้หน้ายาวจะเพียบเลย
ใช่ครับ
จอดเรียงกันเป็นรถของเล่นเลยตอนนี้
ยังไงก็ต้องขอบคุณทาง
ครับ
เอ็กโอ ด้วยครับที่ให้ความสำคัญของอู่จ็อบมาเข้าถ่ายทอดสดอะไรเงี้ยจริงๆอู่เราก็
ครับผม
คือคือคนมองเนี่ยมันมองเหมือนว่าอู่เรานะทำรถตะเวนใหญ่ๆ
ครับ
แต่ในความเป็นจริงถ้าถ้าถ้าเห็นเนี่ยก็คือเราก็จะมีรถลูกค้าธรรมดาปกติเหมือนกัน
ครับ
ก็อยากจะเรียนเชิญนะครับใครสนใจหรือว่าติดตามผลงานหรือเป็นแฟนคลับของจ็อบเนี่ยถ้าสนใจมาทำรถที่อู่ก็เรียนเชิญนะที่อู่เราเนี่ยคือ
ครับผม
ทางมันเครื่องยกคลัตช์เราก็ทำหมด
อืม
คนเข้าใจผิดโอ้ยมาอู่ Job จะต้องเต็มที่อะไรจริงๆไม่ใช่
อ่าฮะ
ด้านรูปลักษณ์ที่ออกไปเราค่อนข้างที่จะออกไปแข่งเยอะมีรถเวทรุ่นใหญ่เยอะทำให้คนคิดอย่างนั้นแต่จริงๆเราก็พร้อมยินดีดูแลทุกอย่างที่ลูกค้า
ครับ อืม รุ่นเล็กละทำหมด
ทำหมดครับ
เนาะทำหมดทุกอย่างมอเตอร์มอไซค์ก็มี
ทำทำหมดทุกอย่าง มอไซค์ก็มีครับกล่องก็เป็นกล่องของ
นะฮะ จัด
Job โดยตรง
อ่าตอนนี้จัดได้เลยเต็มที่เลยนะครับ
ได้จัดได้เลยเต็มที่ครับ
โอเค นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับท่านผู้ชมครับก็ ห้าคันหลักๆเลยครับตอนนี้ของอู่ Montri Diesel นะครับ
ใช่ครับห้ากับทางมูมูอีกอีกสี่
อ่า อ่ายังไม่ยงในเครือก็คือมูมูในกลุ่มมูมูอีก
Job ก็ขับเกือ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 บสิบอ่ะ
อ่า เดี๋ยวยังไงเราก็ต้องมาตามไปที่มูมูอีกนะครับเร็วๆนี้เดี๋ยวเดี๋ยวได้ดูในรถเอ่อเขาเรียกรถเบนซินบ้างนะครับว่าว่ามีคันไหนของมูมูบ้างแต่ละคันก็
ใช่ใช่ใช่ คันนั้น Job ก็จะเป็นคน driver คือเป็นคนขับอย่างเดียว
ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับประมาณนี้
ไม่ทำ เบนซินมั่งดีเซลมั่งกระโดดกันมั่วไปหมด
อ่านะครับทีมงานบอกว่าขอบคุณมากครับแจ็คเราสนับสนุนคนที่มีความตั้งใจครับ
ครับผม
อ่า ปะยางรับหรือเปล่าเนี่ยคุณสุเทพเขามีแซวด้วยปะยางรับหรือเปล่าครับพี่จ๊อบ
ถ้ากล้ามาเดี๋ยวก็ไปครับ
อ่าข้ามาก็ปะให้
ครับผม
กล่องยังใช้ Alpha Tech ทุกรุ่นไหมครับมีคนถาม
ทุกรุ่นครับ
ทุกรุ่นก็ยังเป็น Alpha Tech อยู่
อันนี้ก็คือ <coughs> ตอนนี้ คนที่ดูแลทางอู่เนี่ยก็จะเป็นอัลฟาเทค
ครับผม
โดยว่าพี่เอกกับโอแล้วก็พี่อุแต่จะมีคนเข้ามาเสริมก็คือเป็นอาจารย์โตสุโขทัย
ครับ ครับ ครับผม
อันนี้ก็จะมาดูแลเรื่องเทคโนโลยีและรายละเอียดให้พวกผมอีกทีหนึ่ง
อืม
ปีหน้าปีในปีนี้น่าจะเห็นผลงานได้มากขึ้น
ครับ
คือยังไงก็ต้องฝาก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 ไง ฝากถ้าติดกองอัลฟาเทคก็มาที่อู่ได้
ครับผม
หรือว่าตัวแทนทั่วๆประเทศก็ได้ครับ
อ่าฮะครับ
ส่วนคลัตช์เรามีหมดอะคลัตช์กล่อง หรืออุปกรณ์ตกแต่งทุกอย่างเราเราหาได้หมด
อ่า
แล้วแต่เรา
เนี่ยก็อย่างที่บอกแหละเหมือน one stop service เข้ามาที่เดียวจบได้เหมือนกัน
จบได้เหมือนกัน
นะครับ
จริงๆแล้วผมอยากจะบอกนะครับว่า เฟรมที่ทำเนี่ย ไม่ได้ไปไหน
อ่า
คือหมายความว่าสร้างจากอู่ทั้งหมดยันทำสีก็มาทำที่อู่
ครับ
คือทุกอย่างก็คือเฟรมเนี่ยคือไม่ได้มีการสไลด์ไปไหนเลย คือจบที่นี่เลย
อืม จบที่นี่เลย
จบที่นี่ครับ
นะครับ
เพราะว่าเรามีครบมีทีมสีมีทีมช่างอยู่ข้างหลังค่อนข้างครบ
อืม
ครับผม
มีคนถามบอกว่าคุณสาชาติบอกว่าอู่ตั้งอยู่ที่ไหนครับอ่าบอกทางนิดนึง
เอ่อ เอ่ออยู่ตรงนครปฐมอำเภอบางแสนถ้าง่ายๆก็คือเข้าไปในแฟนเพจแล้วกดตาม
อ่า
location มา
อ๋อมีเออใช่เมื่อกี้เราตาม
อยู่ตรง
location มาแม่นมากตรงเป๊ะเลย
ใช่ใช่โล location ตรงเป๊ะเลยเพราะว่าทำไว้ตรงเป๊ะเลย
อ่าก็คือเข้าไปในแฟนเพจเลย
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าที่อยู่เลยก็หกสิบหกหมู่สิบห้า
ครับ
ตำบลห้วยฝางอำเภอบางแสนจังหวัดนครปฐมครับ
ครับ
เจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์
แม่จะละเอียดไปนะขนาดนั้น
<laughs>
<laughs> เบนซินรับทำไหมมีคนถามมาด้วยแล้วเบนซินล่ะครับรับทำไหมครับพี่
เบนซินนี่จะรับทำก็จะเป็น Honda ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่เป็น Honda
จริงๆแล้วอู่เราก็จะมีวางเควางพวก Honda ไปค่อนข้างเยอะ
ครับ
และติดกล่องเบนซินก็รับอยู่
อ่า
แต่ถ้าเป็นหกสูบอะไรก็ก็ยังยังไม่ได้ถนัดขนาดนั้นเพราะด้วยงานจริงๆแล้วงานเราหนักไปทางดีเซลมากกว่า
อ่า ครับ
ครับผมแต่โดยส่วนตัวแล้ว
อืม
Job ก็ค่อนข้างมีพรสวรรค์เรื่องเบนซินก็คือเรื่องทางฮอนสายฮอนด้า ค่อนข้างที่จะมีพรสวรรค์อยู่
นะครับอืมใช่ใช่ก็เดี๋ยวอย่างที่บอกนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรารอไปติดตามเดี๋ยวผมจะพาไปนู่นอีกครับมูมูช็อปได้เห็นเหมือนกันนี่ในเครือเดียวกันนะครับก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ
ครับผม
อ่าโอเค พาดูบรรยากาศอีกทีนะครับ
ซูเปอร์ก็มา
อ่าซุปเอสนะไปคุยกับซุปเอสหน่อยดีกว่า
อ่า
แจ็คพาไปหน่อยไปสัมภาษณ์หน่อย
เอ๊ะ
มาไม่มาขนาดนี้แล้ว
ไลฟ์สดไปโชว์
ต้องออกกล้องสักหน่อย
ไม่เป็นไร
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วนี่ bye bye แล้ว <laughs> bye bye แล้วคนนี้ไม่ชอบออกกล้องนะแต่เป็นเบื้องหลังฮะเขาเรียกว่า
<laughs> คนนี้ก็ คู่บุญคู่บารมีของ Job เลย
คู่บุญคู่บารมีเนี่ยต้องใช้คำนี้เลยนะครับ
ใช่ใช่
อืมแจ๋วเลย
ก็รถก็เขาก็สร้างมากมาย
ครับผม
ในปีนี้เขาอาจจะมีอะไรพิเศษพิเศษให้ดูกันด้วย
ครับผม
ตรงตรงซูเปอร์เอสนะ
อ่า ครับผม
ก็คือน่าจะมีโดยส่วนตัวเขาก็ ก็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 อยู่กับ Job มานานตั้งแต่เด็ก
อ่า
ก็คือเติบโตมาด้วยกันเป็นพี่รุ่นพี่รัก
อืม
Job เหมือนน้อง
อ๋อ
ก็เลยเข้ามาอยู่ตอน Job เปิดอู่ก็เข้ามาอยู่เป็นอันดับแรกๆเลย
ครับผม
ใช่ครับ
โอ้แจ๋วเลยนะครับ เขาบอกอยากเห็นเคหน้ายาวสู้ๆนะครับเชียร์รถพี่เอส พี่เอสเป็นดีเจเปิดเพลง
<laughs>
เออใช่ใช่ใช่พี่เอสเป็นดีเจเปิดเพลงนี่มีคนแซวอยู่
ใช่ใช่ ใช่ใช่
นะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวต้องรอฟังเพลงอีกอยู่ไกลๆนะแกบอกไม่ชอบออกกล้องนะ
<laughs>
แกบอกต้องเปลี่ยนชุดก่อนเป็นดีเจก่อนนะครับ <laughs> อ๋อนี่แต่งตัวไม่สุภาพแกบอกมานะครับ
จริงๆแล้วอยากให้ฝากคันนี้เลยคันนี้เราตั้งใจคันนี้มาก
ไฮไลท์นะครับถือว่าเป็นไฮไลท์เด็ดๆเลยของ
ไฮไลท์เลย ให้ไฮไลท์เลย
ของวันนี้นะครับ อืมโอเคแจ๋วเลยนะครับ
ครับผม
อ่ะสุดท้ายนี้ละ
ครับผม
แจ็คมีอะไรมาขอฝากให้กับท่านผู้ชมช่วยเชียร์ติดตามอะไรยังไงฝากทิ้งท้ายอีกทีหนึ่งครับผม
คือคือ Souped Up เนี่ย ทางอู่ Job เนี่ยลงทั้งหมดอะห้าคัน ก็เต็มที่ทุกคันนะครับก็คือหวังว่าจะผ่านเข้าไปบุรีรัมย์ทุกคัน
ครับ
ก็ยังไงก็ฝากแฟนคลับหรือคนที่เชียร์กันนะครับช่วยติดตามและช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วย
ครับ
แล้วก็ฝากด้วยว่าเชียร์กันให้แบบเป็นเหมือนกีฬาครับพี่สนุกสนานกันไปอย่าไปซีเรียสว่าใครเชียร์นู้นคนนี้ก็ก็ต่างคนต่างเชียร์ก็มาแชร์กันมาคืออย่างนี้ผมไม่อยากให้มัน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 ยังไง
ครับ
มันทะเลาะกันอะไรกันมากมายเพราะจริงๆแล้วมันก็รักกันสิ่งเดียวกัน
ครับ
ในเมื่อวงการบูมขนาดนี้แล้ว Souped Up ปีนี้ค่อนข้างที่จะรถเยอะขนาดนี้ครับเรามาร่วมสนุกกันให้วงการ drag เมืองไทยมันบูม จนจนคือถ้าถามผมปัจจุบันมันบูมจนมีสปอนเซอร์แล้วโดยส่วนตัวอู่ผมเนี่ยก็มีสปอนเซอร์เข้ามาเรื่อยๆแล้ว
ครับ
ยังไงก็ต้องขอบคุณขอบคุณทุกคนนะครับที่ทำให้วงการมีมีวันนี้ครับผม
อืมโอเคขอบคุณมากนะครับสำหรับ
ครับผม
น้องแจ็คนะครับนี่พูดได้ดีมากเสียงหล่อมากบอกเลยนะครับนี่ปกติเสียงไม่อย่างนี้นะบอกเลยเจอเบื้องหลังไมค์ไม่มีเสียงไม่อย่างนี้หรอก
เพราะปกติไม่สนใจจะดูเรื่อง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 รถอย่างเดียว
เออนั่นแหละนะครับ
ใช่ครับ
เขาไม่ได้ทำอย่างเดียวนะทำหลายอย่างนะ
จริงๆแล้วผมคือพูดก่อนว่าอู่เนี่ยเป็นของ Job เลย
อ่า
จริงๆผมก็จะมีธุรกิจส่วนตัวผมก็หลายๆคนก็พอจะรู้อยู่
ครับผมไหนแล้วเขาก็มีแบบร้านเดอะโรมอีกนะ
ใช่ครับ
อ่าเพราะว่าใครไปเที่ยวได้นะบรรยากาศโคตรดีเลยบอกเลย
ไปเที่ยวได้ ก็ถ้าเอ่ยชื่อผมเดี๋ยวรถจัดรถให้เลย
นั่นไงเอ่ยชื่อแจ็คไปได้ทุกที่เปล่า
ใครดูได้ดูอยู่เนี่ย ไปไปถ้าไปเมื่อไหร่ก็เอ่ยชื่อผมได้เลยครับเดี๋ยวเขาจะได้เลย
เออวันนั้นวันนั้นไปหาที่พักเขาเอ่ยชื่อแจ็คโอ้พี่แจ็คเหรอคะอะไรเงี้ยอ่า
อ่า
งานเดี๋ยวงานจะงอกเอาโอเคขอบวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับที่
<laughs> ครับผมครับผม
ที่ให้ข้อมูลพวกเรานะครับก็เดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับติดตามเอ่อฝากกดติดตามเอ่ออู่
ครับครับ ครับผม
Job Montri ด้วยนะครับอ่าวัน Montri Diesel นะครับ แล้วก็พร้อมกับอย่าลืมนะครับ กด subscribe นะครับ แล้วก็ ติดตาม XO Autosport นะครับ พร้อมกับกดติดดาวไว้ด้วยนะครับ จะได้ ไม่พลาดชมข่าวสารนะครับ